สวัสดีครับ พบกับช่อง NutDekDD โอเคนะครับ วันนี้ผมก็จะพามารีวิวคีย์บอร์ดรุ่น RKM-705 นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นกล่องของคีย์บอร์ดนะครับ อันนี้จะเป็นคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์เลยนะครับ จะเป็นรุ่น RKM-705 นะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบมีไฟ อาร์ จี บี นะครับ นี่ นี่นะครับ แบบมีไฟ อาร์ จี บี คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ จะเป็นสีชมพูนะครับ แล้วก็มีเมาส์มาด้วยนะครับ เมาส์ก็เป็นไฟ อาร์ จี บี เหมือนกันนะครับ เป็นสีชมพูเหมือนกันนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถเชื่อมกับ พี ซี MacBook แล้วก็ Windows ได้ด้วยนะครับ ของที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีคีย์บอร์ดนะครับ แล้วก็มีเมาส์นะครับ ส่วนของแถมที่เขาให้มานะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นที่รองเมาส์นะครับ สีชมพูเลยนะครับ นี่ ที่รองเมาส์นะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถปรับโหมดไฟได้หลายโหมดเลยนะครับ ถ้าเราปรับโหมดนะครับ ให้เราสังเกตตรงนี้ดีๆนะครับ นี่ นี่นะครับ นี่ ตรงแถวๆนี้เลยนะครับ ให้เรากด เอฟ เอ็น นะครับ กับตรงลูกศรตรงตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บ ผมจะลองกดตรงนี้ให้ดูนะครับ ปึ๊บ นี่จะเป็นไฟนิ่งนะครับ สีแดงนะครับ ถ้ากดตรงนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนสีไฟนิ่งนะครับ นี่ นี่นะครับ แล้วถ้ากดตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นไฟ วิ่งขึ้นช้าๆนะครับ ถ้ากดตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ไฟเหมือนเดิมนะครับ นี่ไฟนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนได้หลายโหมดเลยนะครับ อันนี้โหมดที่หนึ่งนะครับ เป็นไฟวิ่งนะครับ โหมดที่สองนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นไฟวิบวับวิบวับนะครับ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับ นี่ ก็จะเป็นไฟ วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็อีกโหมดสุดท้ายนะครับ โหมดสุดท้ายก็จะเป็นโหมดนี้นะครับ เป็นปิดไฟนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น เอาไว้ปรับโหมดไฟให้วิ่งเร็วขึ้น หรือวิ่งช้าลง หรือว่าปรับให้ไฟสว่างขึ้น หรือว่าปรับให้ไฟสว่างน้อยลงนะครับ อันนี้ผมจะปรับให้ความเร็วมันเคลื่อนที่น้อยลงนะครับ นี่ นี่นะครับ ไฟมันก็จะวิ่งช้าขึ้นนะครับ และถ้าผมจะปรับให้มันเร็วขึ้นนะครับ นี่ นี่นะครับ ส่วนทำให้ไฟสว่างน้อยลงนะครับ ก็เรากดตรงนี้เลยนะครับ นี่ ดูลูกศรได้เลยนะครับ นี่นะครับ มันก็จะสว่างน้อยลงเลยนะครับ แล้วก็ถ้าผมจะเปิดให้ไฟมันสว่างขึ้นนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ นี่ครับ ไฟมันก็จะสว่างขึ้นแล้วนะครับ ส่วนเมาส์นะครับ นี่ เมาส์จะเป็นแบบไฟ อาร์ จี บี แบบเคลื่อนที่เองเลยนะครับ เมาส์อันนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนไฟได้ด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับ นี่ให้เรากดตรงนี้นะครับ กด ถ้ากดตรงนี้คือมันจะแบบเปลี่ยนไปนะครับ เปลี่ยนสีไป แต่ถ้าเราอยากให้มันแบบกลับมาเป็นสีเดิมเหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็เรากดตรงนี้นะครับ มันจะเป็นแบบมันย้อนกลับไปสีเดิมนะครับ นี่ นี่นะครับ มันก็จะย้อนกลับไปเป็นสีเดิมนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะลองปรับไฟให้ดูนะครับ นี่ นี่ปรับได้หลายสีเลยนะครับ นี่ ถ้าเราจะย้อนกลับนะครับ ก็ย้อนเหมือนแบบนี้เลยนะครับ นี่ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เลยนะครับ นี่ย้อนแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้ามันสิ้นสุดนะครับ นี่เรากดตรงนี้มันก็จะเป็นสีเดิมนะครับผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ มีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ นี่ เขาจะมีขาตั้งมาให้เราเลยนะครับ นี่ขาตั้ง แล้วก็จะมียางนะครับรองกันลื่นนะครับ นี่ เนี่ยครับ พอเราเอาขาตั้งออกมาแล้วนะครับ นี่พอเราวางมันก็จะสูงขึ้นนะครับ พิมพ์งานสะดวกขึ้นนะครับ เล่นเกมสะดวกขึ้นนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ
To you.